นี่เป็นภาพที่คุณยายชาวบ้านในชุมชนศรีสวัสดิ์ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังทำตำเมี่ยงลูกจันทน์ให้ผู้สื่อข่าวได้รับชมโดยคุณยายชาวบ้านในชุมชนศรีสวัสดิ์ได้กล่าวว่าตำเมี่ยงลูกจันทน์ถือเป็นเมนูสูตรเด็ดที่หาทานได้ยากเพราะว่าจะมีเฉพาะในช่วงนี้ที่ต้นจันทน์กำลังให้ผลผลิตเท่านั้นซึ่งวัตถุดิบสำคัญในการทำตำเมี่ยงลูกจันทน์ก็ประกอบไปด้วยลูกจันทน์ดิบมะเขือซึ่งชาวอีสานก็จะใช้มะเขือคืนมะเฟืองสับปะรดเริ่มแรกก็ทำการตำพริกแห้งในครกให้ละเอียดจากนั้นก็หั่นลูกจันทน์มะเขือคืนมะเฟืองสับปะรดเป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปในครกตำให้เข้ากันและก็ใส่เครื่องปรุงอาทิน้ำปลาผงชูรสน้ำปลาร้าน้ำมะขามเปียกมะนาวตำส่วนผสมทั้งหมดในครกให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับตำเมี่ยงลูกจันทน์ที่ให้รสชาติที่สุดจัดจ้านอร่อยกลมกล่อมตามแบบฉบับของชาวอีสานครับ
ไอ้ไอ้อันนี้อันนี้อันนี้ตำเมี่ยงก่อนเนี่ย
ตำเมี่ยงลูกจันทน์จ้า
คือว่าตำเมียงลูกจันทน์
แม่นจ้า
อ๋อครับครับส่วนผสมหลักๆคือลูกจันทน์เนี่ย
ส่วนผสมแต่มีลูกจันทน์เป็นหลักแล้วก็มีบักเขือคืน
ครับ
มีบักเฟียง
ครับ เอา
มีบักสับปะรดบักนัด
อ๋อครับครับ
อ่า แต่มีแต่มีบักสีดาเอาบักสีดาใส่น้ำ
อ๋อครับก็หมายถึงเอาใส่เอาตำบักพริกเสร็จแล้วเอาหมูนี่ฝานฝานฝานเป็นชิ้นน้อยๆตำใส่กันเลย
แม่นค่ะ
มาตรฐานเลยบาทเนี่ย
ตำให้อ่อนตำให้อ่อนแล้วก็ ปรุงเครื่อง
ครับ
เครื่องมันก็
อ๋อครับครับครับเอาความเอาเอาสูตรมาได้ใส่ยายสูตรมาได้ใส่
สูตรสูตรมาแต่พ่อแต่แม่จ้าพ่อแม่พาตำไปหน้าเพิ่นก็พาตำกินจ้า
อ๋อ อ๋อครับครับครับอ่าขอบคุณครับยายขอบ
ก็มีบักสีดาก็ใส่บักสีดาน้ำมันทั้งแซ่บ
เฮ็ด ครับครับตำขายอยู่ไสปกติ
ปกติขายตลาดวันอาทิตย์จ้า
อยู่อยู่บางไหน
แล้วอยู่นี่ล่ะค่ะตลาดสีเขียวแม่นจ้าแล้วก็อยู่ตลาดต้นม่วง
อยู่สวนศรีสวัสดิ์เขาเนี่ยเนาะครับ ครับผม
ตลาดต้นม่วงกับวันอังคารกับวันศุกร์จ้า
ครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ